จอดซื้อหม่ำปุ้มปุ้ย อันย่างเราคือจังไดครับเนี่ยขายยังไง
ย่างแล้วชิ้นละ50 บาทค่ะ
อ๋อร้านข้างบนคืออย่างใส่กรอกบ่
มีเนื้อมีหมูข้างบนเป็นไส้กรอกหมูค่ะ
ใส่กรอกหมูอย่างเดียวอันบ่ครับ
ค่ะ
มีบ่มีเนื้อ
บอค่ะ
อ๋อเอาย่างนะเอาสิ้นนึงนะ
ไส้กรอกเนาะค่ะ
เอาบ่อันหม่ำ
หม่ำ เนื้อ
เนื้อ
จ้ะ
ครับ ครับ มีตรงนี้เป็นอาหารที่เขาเรียกว่า ขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อของอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับจะเรียงแถวอย่างเงี้ยยาวไปเลยนะ ตรงนี้คือเลยสี่แยกพลมาแล้ว นะถ้าเกิดว่าเลยจุดนี้ไปก็จะไม่มีแล้วนะครับ อร่อยนะที่นี่อำเภอพลเนี่ยถือว่าขึ้นชื่ออันนี้ผมสั่งแบบย่างมาด้วยแล้วผมสั่งแบบดิบไปนะครับ4 ชิ้นชิ้นละ50 บาทถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นยาวๆนี่100จะมีสั้นด้วย แล้วก็ยาวด้วยไส้กรอกก็มีนะครับไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูก็มี นี่ผม ซื้อแบบย่างด้วยนะเพื่อมากินบนรถ หม่ำปุ้มปุ้ยนะครับถัดจาก ตรงภูมิสุขนะครับ ถัดจากภูมิสุข ซึ่งเป็นศูนย์ขายของฝากของอำเภอพลนะครับ ก็เลย จอดแวะนะครับก่อนที่จะหมดไปนะครับเพราะว่าร้านตรงนี้ก็คือเดี๋ยวสิ้นสุดตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ นี่เขากำลังหั่นให้อยู่ครับ
ค่ะ
นี่ซื้อแบบย่างแล้วนะครับ ชิ้นหนึ่ง หม่ำปุ้มปุ้ยแพ็กเกจก็ดีนะครับเนี่ย
ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ เดินทางต่อแล้วนะครับ หม่ำขอนแก่น ยาวไปเลยครับ ของขึ้นชื่อของอำเภอพลนะอย่าพลาดอย่าพลาด ลองชิมดูแล้วจะอาจจะติดใจนะครับสำหรับท่านที่ชอบเนื้อเป็นเนื้อหมักนะ เนื้อหมักหมูหมัก เป็นแบบอีสานอีสานครับครับตอนนี้ก็แวะปั๊มนะหลังจากที่ซื้อ หม่ำนะที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซื้อที่ร้านหม่ำปุ้มปุ้ยนะคือร้านที่ขายหม่ำเนี่ยมันจะเรียงแถวเลย นะซื้อร้านไหนก็ได้ผมว่านะเพราะว่าซื้อหลายๆร้านผมก็โอเคถูกใจในรสชาติทั้งหมดนั่นแหละ แต่วันนี้ครับพอดีว่าผ่านจากร้าน ภูมิสุขอ่ะ เป็นร้านที่ขายของฝากทั่วประเทศนะอยู่ที่อำเภอพลก็เลยออกมาพอดีเจอร้านนี้พอดีนะเขาจะเรียงแถวเขาจะโบกรถนะผมก็จอดร้านนี้ซื้อมาอยู่4ชิ้นนะชิ้นละ50 บาทก็200 บาทแพ็กเกจก็เนี่ยธรรมดานะครับแล้วก็ปั๊ม หม่ำปุ้มปุ้ยนะ ก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยนะที่แบบย่างแล้วนะเลยซื้อมาด้วยเพื่อจะทานระหว่างเดินทางนะครับ นะนี่ เดี๋ยวจะ ลองชิมดูนะครับ จะเป็นชิ้นแบบนี้ครับ สีสันสวยงามครับ นี่ มีแตงด้วยครับ พริกสดครับ พริกไม่เผ็ดนะ คือเผ็ดอยู่แต่คือว่าเผ็ดแบบทนได้อะนะครับ อร่อยครับ จะมีแบบความเค็มๆเปรี้ยวๆอยู่ในตัวนะเพราะว่ามันเป็นอาหารแบบหมัก เขาเรียกว่าหม่ำนะฮะ ไม่เคยผิดหวัง ถ้าเกิดมาที่อำเภอพลไม่เคยผิดหวังสักร้านเลย นะถูกใจครับ อร่อย นะฮะ สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับไป อยุธยานะ ก็มาเยี่ยมบ้านแป๊บหนึ่งนะ ไม่กี่วันประมาณ4วัน แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วฮะนะถ้าเกิดว่ามาขอนแก่นลองแวะชิมดูนะครับอำเภอพลนะหม่ำครับมีหม่ำเนื้อหม่ำหมูแล้วแต่ท่านใดจะชอบแบบไหนนะฮะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ